จุดเริ่มต้นของศิลปินวันนี้เราไปดูจุดเริ่มต้นของ Emotional Orange นะครับก็เป็นการจับคู่กันของ Sound Engineer แล้วก็โค้ชด้านเสียงนะครับก็คือเป็นเหมือนปรมาจารย์อาจารย์ด้านการแนะนำการขับร้องอะไรประมาณนี้นะครับผม ก็ทั้งคู่เนี่ยทำงานอยู่ ในเบื้องหลังอยู่แล้วนั่นแหละนะครับทีนี้ เขาต้องการที่จะสร้างผลงานออกมาแต่เขาก็ไม่ได้แบบอยากที่จะโด่งดังมีชื่อเสียงที่แบบเป็นคนมีคนทั่วไปรู้จัก ตัวของพวกเขานะครับเขาก็เลยปิดบังตัวเองไว้ด้วยนะครับ ตรงเนี้ยมันเลยเป็นความแปลกใหม่แล้วก็เป็นความน่าค้นหาด้วยเนาะคือปกติคนฟังเพลงใช่ไหมก็จะมีตัวศิลปินให้เห็นอ๋อหน้าตารูปร่างเป็นอย่างนี้ลุคเป็นอย่างนี้อันเนี้ยลุคอาจจะมีแหละเพียงแต่ว่า เขาอาจจะแบบปิดบังหน้าตาตัวเองไว้เพื่อที่แบบไม่ต้องมาสนใจฉันว่าฉันคือใครนะครับสนใจที่ผลงานฉันดีกว่านะครับเป็นความท้าทายที่แบบ ถ้างานดีอ่ะก็ดังเลยแต่ถ้างานไม่ดีก็แบบเรื่องของมึงเรื่องของแกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ มันท้าทายสำเร็จตรงนั้นไปแล้วนะครับแล้วสำเร็จอีกข้างหนึ่งคือสำเร็จตรงที่เขาสามารถดำเนินชีวิตในรูปแบบที่เขาต้องการได้ด้วยคือแบบเฮ้ยงานมันดีอ่ะงานมันน่าฟังงานมันน่าเสพนะครับอย่างไงคนก็ฟังใช่ไหมครับคืออาจจะแบบโอเคคุณไม่อยากจะเปิดเผยตัวก็ไม่เป็นไรแต่ว่าทำงานออกมาให้เราฟังอีกเรื่อยๆจะดีมากนะครับจะขอบคุณมากเนี่ย มันยิ่งเป็น หลักประกันหลักเห็นได้ชัดเจนเลยว่าเฮ้ยงานเขาดีจริงๆนะครับ เราเองก็สามารถทำได้เนาะคือแบบไม่ต้องอวดตัวไม่ต้องอวดอ้างหน้าตาไม่ต้องอวดว่าเราคือใครนะครับพ่อแม่เราเป็นใครไม่ต้องอวดแต่ว่าทำชิ้นงานของเราให้มันดีนะครับแล้วผลตอบรับมันจะกลับมา หาเราเองนะครับผมคราวหน้าจะเป็นจุดเริ่มต้นของศิลปินคนไหนก็ติดตามได้ที่เพจ Kru Film Music Expert คราวนี้ลาไปแล้วครับผมสวัสดีครับ